สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันไป รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงความฝัน ความหมาย รวมไปถึงทางดี ทางร้าย และวิธีแก้ไข เปลี่ยนจากร้ายให้เป็นดี สุดท้ายจะมีเลขมงคลไว้ใต้คลิปนะครับผม อยู่กับผมแจ็คกี้ JKP ครับ1 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันเอดส์โลกนะครับ เราต้องตระหนักกันนิดนึงนะครับ วันเอดส์โลกเนี่ยที่เกิดขึ้นวันที่1ธันวานะครับ เพราะว่าเป็นสาเหตุหลักของการตายนะครับ วันเอดส์โลกเป็นปัญหาทั่วโลกครับ องค์กรอนามัย WHO นะครับ ให้กำหนดวันที่1ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต้านเอดส์นะครับ WHO ย่อมาจาก World AIDS Day นะครับผม เริ่มตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่1ธันวาคม พุทธศักราช 2532 เป้าหมายคือ 1. พยายามหยุดยั้งโรคเอดส์ 2. ให้ความห่วงใยเห็นใจผู้ป่วย 3. ให้ความรู้ทุกคนทุกที่ ทั่วโลกนะครับผม โอเคครับ เอดส์นี่ย่อมาจากอะไรนะครับ AIDS นะครับ A นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะแปลว่าไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ส่วน I เนี่ย จะแปลว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ D แปลว่าความบกพร่องความเสื่อมเสีย ส่วน S นะครับ กลุ่มอาการของโรค กลุ่มอาการของโรคนี้ก็มี3ระยะนะครับ ระยะที่1นะครับ ไม่มีอาการช่วงแรกครับ มีไข้สูง น้ำหนักตัวลดลง 4.5 ถึง 10 กิโลกรัม อุจจาระร่วง 3 เดือนเต็มนะครับผม แล้วก็เบื่ออาหารนั่นเองครับ มีโอกาสนะครับ หรือเป็นมะเร็งกลุ่มเสี่ยงนะครับ เพศสัมพันธ์ผิดธรรมชาติ ไม่ป้องกัน กลุ่มยาเสพติด ได้รับเลือด หรือผลิตภัณฑ์จากเลือดนะครับผม และสุดท้ายครับ ได้รับจากมารดา โอเคครับ ในที่นี้นะครับ ครอบครัวไหนนะครับ มีเด็กๆ ลูกๆที่โตขึ้นแล้ว หรือกำลังเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตแตกหนุ่ม หรือว่าเป็นสาวๆนี่เราก็ควรแนะนำเรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยควรคุยกับคุณพ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงควรคุยกับคุณแม่นะครับผม เรื่องพวกนี้ไม่ควรอายนะครับในบ้าน เพราะว่ามันเป็นสาเหตุหลักในการตายนะครับ แล้วก็ เป็นโดยที่ไม่รู้ครับ และเราก็มีเพศสัมพันธ์ต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ โรคนี้มันก็ไม่หยุดสักทีนะครับ ก็แพร่กระจายไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้คนในครอบครัวนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลเด็กๆ แล้วก็สั่งสอนนะครับ ให้ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง ถ้าเกิดมีวิธีป้องกันเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมว่า คนในบ้านเนี่ยจะคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับเหมือนเราแบบเป็นเพื่อนคุยกันเรื่องพวกนี้ครับเราก็คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับโอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดีนะครับผมสำหรับวันที่1ธันวาคมนี้เราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ 5 4 3 2 1 เอาละครับเข้าสู่ช่วงฝันแล้วนะครับถ้าคุณฝันเห็นกุ้งยักษ์นะครับหรือว่ากุ้งที่มีขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกุ้งประเภทไหนก็ตามแต่นะครับ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเอาไว้นะครับ จะแนะนำให้ครับถ้าเกิดคุณฝันเห็นกุ้งยักษ์นะครับแนะนำให้บูชาพระประจำวันเกิดครับ อย่างน้อยก็ลองอธิษฐานอะไรสักอย่างนะครับในขณะที่ท่านทำบุญนะครับ โอเคครับเดี๋ยวใน EP หน้าผมอาจจะมีคาถาบูชาพระประจำวันเกิดแต่ละวันทั้ง7วันมาฝากแล้วกันนะครับโอเคครับไปกันที่ฝันต่อไปเลยครับถ้าคุณฝันเห็นนกกางเขนนะครับ ความหมายคือจะสื่อถึงงานนะครับท่านจะได้เดินทางไกลนะครับถ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเช่นเดียวกันครับ เคยได้ยินไหมครับโบราณก็เคยเล่าให้ฟังว่าตัวตายตัวแทนครับ ถ้าเราเลี้ยงสัตว์ไว้ในบ้านนะครับถึงเวลาที่เราประสบอุบัติเหตุ หรือว่าก่อนประสบอุบัติเหตุและหลังประสบอุบัติเหตุเนี่ย เราจะไม่เป็นอะไรมากแต่คนที่จะรับกรรมแทนเราเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ ผมเชื่อเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเคยเห็นมากับตานะครับแล้วก็เป็นคนใกล้ตัว นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็จะดีที่สุดครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับว่าถ้าเดินทางเนี่ยพักผ่อนเพียงพอไหม หรือว่าไปสังสรรค์เนี่ยเราดื่มสุราหรือเปล่า นะครับหรือว่าของมึนเมาชนิดอื่นๆก็ไม่แนะนำให้จับรถทุกชนิดเลยนะครับผม โอเคครับไปกันที่ฝันต่อไปครับถ้าคุณฝันเห็นคู่รักนะครับ ผมว่าคุณอาจจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับว่าคนเนี้ยในฝันเนี่ยทั้งถูกใจเหลือเกินนะครับ อาจจะเป็นคู่รัก และความหมายคืออะไรครับความหมายในชีวิตจริงหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะเจอคนรักใหม่ครับ แต่ระวังให้ดีนะครับระวังคนรักเก่าฮะ ถ่านไฟเก่ามันร้อนฮะต้องระวังให้ดีครับถ้าเกิดคิดจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ก็ลองทำตัวใหม่นะครับหาอะไรใหม่ๆทำ หรือว่า ลองพัฒนาตัวเองในรูปแบบต่างๆนั่นเองครับเผื่อชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับไม่มากก็น้อย ไปกันที่ฝันที่4เลยครับถ้าคุณฝันถึงงานปาร์ตี้นะครับหรือว่างานรื่นเริงต่างๆนะครับ ความหมายคือเกี่ยวกับงานครับ งานใหม่นะครับจะไกลบ้านแต่จะคอยมีผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลือท่าน แต่สิ่งที่จะตามมาคือท่านจะอยู่ลำพัง สิ่งที่ต้องการจริงๆนะช่วงนั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องการกำลังใจครับ แต่ถ้าเราไม่ได้กำลังใจจากคนอื่นแล้ว เราก็ต้องหาวิธีให้กำลังใจตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ อะไรก็ได้อย่างเช่นผมนะผมก็จะ ผมชอบรายการ Perspective ใช่ไหมครับผมก็จะปริ้นแผ่นกระดาษคำคมอะไรต่างๆที่ทำให้เรา อ่านแล้วเรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานนะครับในการใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ต่อไป ก็ทำมันครับ แปะไว้ครับตื่นเช้ามาแล้วก็อ่านหรือว่าการอ่านหนังสือนี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันทำให้เรามีสมาธิไม่ว่าอากาศจะร้อน ยุงจะเยอะแมลงจะเยอะ อะไรก็ตามครับแต่ถ้าเรามีสมาธิใจจดใจจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ผมก็เชื่อว่า มันจะทำให้ชีวิตเราพัฒนาไปอีกแบบและเป็นการให้กำลังใจตัวเองให้ความรู้ตัวเองไปในตัวนะครับผม ไปกันที่ฝันสุดท้ายเลยครับของสัปดาห์นี้ฮะ ฝันเห็นเจ้านายครับเอาละครับฝันเห็นเจ้านายไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมากครับ ความหมายคือ เกี่ยวกับความคิดครับ ท่านเกรงใจเจ้านายของท่านเกินไป หรือว่าคุณรู้สึกว่าเจ้านายของคุณเนี่ยน่าเกรงขามนะครับไม่กล้าที่จะ พูด หรือว่าเล่นอะไรมากมายนะครับเลยทำให้เก็บไปฝัน หรือว่ากดดันตัวเองอยู่นะตอนนั้นเกี่ยวกับหน้าที่การงาน นะครับโอเคครับสำหรับใครที่ขยันทำงานในช่วงนี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็สู้กันต่อไปครับหาวิธีการเก็บเงินหรือว่า ทำอะไรก็ได้ครับที่ตัวเองอยากทำนะครับชีวิตคนเรานะมันสั้นนักนะครับคิดอะไรได้ อยากทำอะไรก็รีบลงมือทำนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยมีให้เราเสมอครับ แต่สิ่งที่เราขาดเนี่ยมันไม่ใช่เวลาครับมันคือความตั้งใจ เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะชอบและติดตามรายการฝันไปนี้นะครับก่อนจะจบคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดความฝันต่อไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับส่วนท่านใดต้องการทราบเลขมงคลนะครับสำหรับความฝันผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างที่เพจ Facebook ฝันไปไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้ครับแต่อย่าลืมนะครับก่อนจะเสี่ยงโชคทุกครั้งนะครับควรทำบุญก่อนสำหรับวันนี้อยู่กับผมแจ็คกี้ JKP แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ